อืมอร่อยขนาดนี้จะกินให้หมดเลย อืม
หิวอ่ะ กิน KFC หน่อยสิเอ๊ะทำไมเบาจังเลยเฮ้ย ฮะ KFC หมดเลยเหรอเนี่ย
ฮึ โอเค ชิมดูก่อน อืมอร่อยเอาไปเลย
เฮ้ย ไม่มีอะไรกินเลยเหรอคุณ
สนุกจังเลยอะ
อ่ามาแล้วจ้า อ่ะน้องดีเจ ใช่นี่ไงพ่อซื้อ KFC เนี่ยมากินด้วยกันถังใหญ่เลย ได้เดี๋ยวพ่อตั้งไว้ตรงนู้นนะ เดี๋ยวพ่อพาน้องไปอาบน้ำก่อน
Okay.
ครับ
อืมไป โอเคโอ้โห ถังใหญ่ขนาดเนี้ยกินได้สองสามวันเลยมั้งเนี่ยซอสก็อยู่นี่
ว้าว ว้าว
ไปน้อง น้ำวู้ฮู้
ว้าว น่ากินมากๆเลย อ่ากำลังหิวพอดีเลย งั้นก็กินให้หมดเลยละกันอ้าว อือหือ อืม อืม อ๋อ อืม อ๋อ อืมอร่อยขนาดนี้จะกินให้หมดเลย อืมอ๋อ อ๋อเก็บเอาไว้ก่อนเฟรนช์ฟราย อืม อืม อืมอร่อย อืม อ่า โอเคหมดแล้ว อิ่มจังเลย อร่อยมากๆอ่า กินหมดแล้วเราเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยนะเนี่ย ไปดูทีวีต่อดีกว่า
น้องหลับแล้ว อ่ะมานั่งลูบพุงอะไรอยู่ตรงนี้ หิวอ่ะ กิน KFC หน่อยสิเอ๊ะทำไมเบาจังเลยเฮ้ย ฮะ KFC หมดเลยเหรอเนี่ย น้องดีเจ KFC อยู่ไหน หนูเอาไปเก็บไว้ในครัวหรือเปล่า หรือว่ามันทำหล่น
ผมกินหมดแล้วครับ
ฮะ กินหมดเลยเหรอลูก โห อืม น้องดีเจ กินหมดอย่างเนี้ย แล้วคนข้างหลังเขาจะกินยังไงล่ะลูก น้องดีเจ ฟังพ่อนะลูก
ครับ
การที่หนูกินอย่างเนี้ย กินไม่เผื่อคนอื่นแบบเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ รู้ไหม
ครับ
นี่โชคดีที่ในครอบครัวของเรามีคนไม่เยอะ ถ้าเหมือนพ่อตอนเด็กๆเนี่ย ครอบครัวพ่อมีพี่น้องห้าคน ถ้าพ่อกินไม่แบ่งคนอื่นอย่างเงี้ย คนข้างหลังเขาจะไม่ได้กินนะลูก
ครับ
เพราะฉะนั้นทีหลังเนี่ยเวลากินอะไรก็แบ่งคนอื่นด้วยเข้าใจไหม
ครับครับ
เผื่อเวลาที่ตอนหนูโตไปหนูไปอยู่หอกับเพื่อน เพื่อนจะได้ไม่ว่าเอา เพราะพ่อแม่ไม่สั่งสอน
ครับ ขอโทษครับที่กินหมด
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวงั้นพ่อไปซื้อข้าวหน้าปากซอยแล้วกันนะ
โอเค
ฟังเสียงน้องด้วยล่ะน้องร้องเปล่า
ครับ ครับ เพื่อนๆครับ เวลาพ่อแม่ซื้ออะไรมาให้ที่เป็นของกินเนี่ย อย่ากินหมดนะครับ เพราะคนอื่นเขาก็อยากกินเหมือนกัน อย่างนั้นเผื่อให้คนอื่นด้วยนะครับ หิวแล้ว แม่ครับมีอะไรกินบ้าง
อ้าวน้องดีเจมาพอดีเลยลูกหิวแล้วเหรอเนี่ยแม่ทำต้มยำกับผัดหมูไว้เยอะเลยอะ
ครับ โอ้โห
ของโปรดหนูทั้งนั้นเลย
ว้าว ของโปรด
นี่อย่าใช้มือห้ามใช้มือหยิบเด็ดขาดเนี่ยเดี๋ยวถ้าลูกจะกินนะไปเอาจานมาตักเองเลยเดี๋ยวแม่ขึ้นไปข้างบนก่อนโอเคนะอืมกินแล้วเก็บไว้ด้วยล่ะ
ว้าว ของโปรดทั้งนั้นเลย เดี๋ยววันนี้แหละ จะกินให้หนำใจไปเลย ไปเอาจานมาตักข้าวดีกว่า อืม จะกินให้หนำใจไปเลย อืม เฮ้ย ฮึ โอเค ชิมดูก่อน อืม อร่อยเอาไปเลย ตักผัดหมูมาหมดแล้ว เอาต้มยำกุ้งด้วยดีกว่า โอเค ไปกินหน้าทีวีดีกว่า อ้า อิ่มจังเลย อ่ากินต่อก็ไม่ไหว เราจะปิดฝาเอาไว้ เพื่อ ทำไม่ให้แมลงมาตอม อ่า ขึ้นไปเล่นเกมดีกว่า
โอ้ย กลับมาถึงบ้านแล้วเหนื่อยจังเลย หิวก็หิว ฝาชีอยู่นะโอ้ย มีอะไรกินบ้างเนี่ยหิวจังเลย อืมในนี้น่าจะมีอาหารที่มายทำไว้อยู่ทุกวันแน่เลยอ่ะเปิดดูหน่อยดิ เฮ้ย ไม่มีอะไรกินเลยเหรอคุณ อะไรเนี่ย ทำของน้อยๆไม่มีอะไรกินเลยเนี่ย ของหมดแล้วเนี่ย ไม่เติมวะหิวข้าวโห
อ้าวเอะอะอะไรคุณ ก็ทำไว้แล้วนี่กับข้าวตั้งเยอะอะ ดูเอาเองสิ
เยอะตรงไหนคุณมาดูสิมาไม่มีอะไรกินเลยเนี่ย อะไรเนี่ย
ไม่มีได้ไงอ่ะไหนดูสิ อ้าวก็เมื่อเช้าทำกับข้าวไว้เต็มเลย
มันเต็มตรงไหนเนี่ยโอ้นี่กลับมาเหนื่อยๆ ตายแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวข้างนอกแล้วกัน เฮ้ย
อะไรเนี่ยกับข้าวก็ทำไว้ตั้งเยอะ ดีเจ แอบกินหมดเลยใช่ไหมเนี่ยต้องไปคุยซะหน่อยละ
หืม เล่นซ่อนหา
ดีเจ
ครับ
เนี่ยแม่มีอะไรจะถาม
อะไรเหรอครับ
กับข้าวที่แม่ทำไว้เมื่อเช้าอ่ะตั้งเยอะแยะ มันหายไปไหนหมดลูก
ผมกินไปหมดแล้วครับแม่มันอร่อยมากเลย ทำอีกนะครับ
อืมดีเจ
อะไร
แม่รู้ว่าลูกอ่ะชอบกินกับข้าวที่แม่ทำแต่อันนั้นน่ะคือแม่ทำแบบให้เรากินกันทั้งครอบครัวนะลูกไม่ใช่ให้ลูกกินแค่คนเดียวเนี่ยดูสิพ่อกลับมาจากประชุมเหนื่อยๆอ่ะมีแต่ข้าวกับข้าวไม่มีอ่ะลูก
อ้าวจริงเหรอครับพ่ออยู่ไหนล่ะครับตอนนี้
อืมพ่อออกไปกินข้าวข้างนอกแล้วเนี่ยข้าวหลังจำไว้นะครับลูกเราต้องรู้จักแบบตักกับข้าวอ่ะต้องนึกถึงคนอื่นด้วยว่าเขาได้กินหรือยัง อืมแล้วเนี่ยลูกกินลูกก็กินทิ้งกินขว้างอ่ะกินเหลือตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วเหลือจากลูกใครมันจะกินอีกอ่ะ อืม
ได้เลยครับต่อไปนี้ผมจะตักแต่พอดีพอดีครับ
อืมโอเคเข้าใจก็ดีแล้วตักแต่พอดีถ้ากินไม่พออ่ะค่อยเติมลูกแล้วก็เว้นไว้ให้คนอื่นเขากินบ้างเข้าใจไหม
ครับ
อืม ไปเดี๋ยวแม่ลงไปดูน้องหน่อย
โอเค
ฝนจะตกอะไรขนาดนี้เนี่ยอ้าวเด็กๆเล่นกันอยู่เหรอ
ใช่ครับ
อ่านี่วันนี้นะซื้อไก่ KFC มาให้กินกันมาเร็ว
อุ้ย
ว้าว นี่
พี่ฟีต้องใส่ KFC
อืม
ตั้งไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เล่นเสร็จเดี๋ยวค่อยกินก็ได้ค่ะ
โอเคงั้นเล่นไปก่อนนะเดี๋ยวเอาไปแบ่งไว้ให้แล้วกันเนาะ
โอเค
อืม แบ่งเป็นสองจานดีกว่า อืม อันนั้นของ นี่ของเด็กๆอ่ะเด็กๆ นี่นะนะแบ่งไว้ให้ใส่จานใหญ่นะ ส่วนของนกรเนี่ยเป็นจานนี้บอกนกรด้วยนะ ถ้านกรลงมา
ได้ครับ
โอ้หิวจังเลยอ้าวดูพี่กับน้อง มาเล่นกับน้องแต่เมื่อไหร่แล้ว
เอ่อมึกสักพักแล้วค่ะ
เอาดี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 หาของกินหน่อยสิหิวมากเลยเนี่ย ว้าว วันนี้มีไก่ KFC เหรอเนี่ยโอ้กำลังหิวอยู่พอดีเลยอืมทำไมแบ่งไว้สองจานเลยเนี่ย อืม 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 อืมอร่อยมากอืม อืมอืม อืม อืมอืมอร่อยแบบนี้ต้องกินให้หมดเลยปกติเนี่ยเราก็กินแบบนี้อยู่แล้ว
A few moments later.
อืมโอ้โห อืม อิ่มพอดีเลยเนี่ยกินไก่ไปห้าชิ้นเป็นปลายสองก็เหลือเศษไก่อยู่สามชิ้นอืมโอเค พอได้มีแรงในเช้านี้อืม
อ้าวเฮ้ยพี่กรณ์ ทำไมกินไก่หมดเลยอ่ะเนี่ย
อะไรเนี่ย เอ้าอะไรเนี่ยก็ซื้อมาให้กินไม่ใช่เหรอก็นี่ไงก็กินหมดแล้วเกลือวาอะไรเนี่ย
ใช่ ซื้อมาให้กินแต่ว่าเนี่ยไม่เห็นหรอว่ามันแบ่งเป็นสองจานอยู่เนี่ยจานนี้ให้เด็กๆจานนี้ของตัวเองไง
เอ้าแล้วใครจะไปรู้ล่ะก็คนมันกำลังหิวโอ้โห
โอ้ โอ้โหซื้อมาตั้งกล่องหนึ่งเนี่ยกินไม่เผื่อใครเลยเหรอไม่คิดจะเผื่อคนอื่นเลยเหรอ
ก็ก็คิดว่าเด็กๆเขากินกันแล้วแล้วโอ้
ยังไม่กินเลยไม่งั้นมันจะเหลือเยอะขนาดนี้ได้ไงล่ะ
อ้าว
โอ้ย
เออไม่เป็นไร
ไปเลยนะพี่กรณ์ไปซื้อไก่มาให้เด็กๆกินใหม่เลยนะ
โอ้
กินไม่เผื่อใครแบบนี้
ซื้อไก่มาใหม่อันนี้เป๋าตังค์เธอใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องเอาตังตัวเอง
ได้เดี๋ยวไปซื้อมาใหม่ ไปแล้วเดี๋ยวไปซื้อให้
แย่จริงเลย
เหนื่อยจังเลยอ่ะ ตอนนี้ก็หิว ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรกิน
อ่ะกลับมาแล้วเด็กๆอ่ะทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ดูทีวีอยู่ครับ
นี่ครับ
อ่ะเนี่ยพ่อซื้อน้ำมะพร้าวกับเลมาให้คนละถุงเมลจะเลือกอันไหน
อันสีฟ้าค่ะ
อ่ะคิดไว้แล้วเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นรสเผ็ดอ่ะดีเจเอาไป
ขอบคุณครับ
อ่า อ่ะเมล
ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเค กินแค่เต็มที่เลยนะเดี๋ยวพ่อขึ้นไปทำงานข้างบนก่อนนะครับโอเค
มามิวเรามากินกัน
ใช่ใช่ใช่
ยำยำยำ โอ๊ยพี่ปวดท้องอ่ะมึงผมพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอเค ขนมพี่เจก็น่ากินอยู่นะ แต่ก่อนไม่รู้เสร็จแล้วเราก็กินเผ็ดได้กินดีกว่า ก็อร่อยนะเนี่ย เฮ้อชิ้นสุดท้ายอร่อยจริงๆเลยกินดีกว่า
โล่งจังเลยไปกินขนมต่อดีกว่า กลับมากินขนม เอ๊ะ ทำไมมันแปลกๆเนี่ย เฮ้ยขนมหมด อย่าบอกว่า มิวเป็นคนกิน
ใส่ใส่ใส่
เฮ้ยมิวทำไมถึงกินฮะ
ก็หนูอยากกินน่ะขนมของพี่ ของพี่ดีเจมันอร่อยอ่ะ
ทำไมมิวไม่กินของตัวเองแล้วทำไมมิว
เด็กๆเอะอะโวยวายอะไรกัน
ก็มิวอ่ะสิกินขนมของผมหมดเลยผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเอง
จริงไหมเมล
จริงค่ะหนูกินเองค่ะ
มานี่เดี๋ยวอาจะสอนอะไรให้ฟังอ่ะนั่ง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  เมล การที่อาเนี่ยซื้อขนมมาให้คนละซองแล้วก็น้ำคนละขวดเนี่ยทุกคนมีของตัวเองนะครับ เมลไปกินของพี่ดีเจเนี่ยคิดว่ามันถูกต้องไหม
ไม่ถูกต้องค่ะ
ใช่เพราะว่าเมลมีของเมลอยู่แล้วพี่ดีเจก็มีอ่าพี่ดีเจก็มีของพี่ดีเจเพราะฉะนั้นเมลอย่าทำอย่างนี้อีกนะครับเข้าใจไหม
ก็ของหนูหมดแล้วอะค่ะ
อ่าถ้าของหนูหมดแล้วหนูก็ไว้กินวันอื่นเพราะพี่ดีเจเขาก็อยากกินของพี่ดีเจก็เหมือนกันเข้าใจไหม
พี่อ่ะก็ไม่ใช่ใจดำนะถ้าจะกินก็ขอก่อนสิ
หนูขอโทษค่ะ
อ้าวแล้วยื่นมือมาทำไมเนี่ย
ให้อาตี
อ๋อ งี้เก็บมือไว้ บ้านของอาเนี่ยไม่นิยมทำโทษกันด้วยการตีเราอยู่กันด้วยเหตุและผลความรุนแรงไม่ใช่วิธีการสอนที่ดีเข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นจากเหตุการณ์นี้จำไว้ให้ดีและอย่าทำอีกนะ
ค่ะ
โอเคขอโทษพี่ดีเจก่อนเร็ว
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไร
อ่าทุกคนครับการที่เราจะกินของคนอื่นเนี่ยขอเขาก่อนนะครับอย่ากินโดยพลการไม่อย่างนั้นอาจเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง
คิดดีทีวี
คิดดีทีวี
เย
อันนี้ของจริงนี่กินจริงไหม
้ ไม่กิน นู่นกองอยู่ตรงนู่น
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อืม ขนมที่บ้านก็หมดแล้วนี่นา แล้วผลไม้ก็ คงไม่มีใครกิน อ่ะเด็กๆเดี๋ยวพ่อออกไปข้างนอกจะเอาอะไรไหมเนี่ย
เอาขนมเลค่ะ
ขนมเลอีกแล้วซื้อมาไม่เคยเกินสามวันเลย อ่ะได้เดี๋ยวพ่อไปซื้อมาให้คราวนี้แบ่งกินดีๆแหละเข้าใจไหมอืม กลับมาแล้ว อ่ะเด็กๆเนี่ยพ่อกลับมาแล้วนะซื้อเลตามที่ขอมาด้วย
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพ่อตั้งไว้ให้ตรงนั้นซื้อมาให้คนละสามห่อนะแบ่งกินห่อละหนึ่งวันหมดแล้วเดี๋ยวจะได้ออกไปซื้อใหม่โอเคนะเออ อ่ะนี่ หกห่อ อืมโอเคพ่อตั้งไว้ตรงนี้นะของใครของมันล่ะเข้าใจไหม อืม
พี่สุไปกินเลกันไป
พี่ยังไม่หิวอ่ะพี่ขอเล่นกับน้องก่อน
อืมไม่กินก็ตามใจ อืม กินหัวนี้ก่อนละกัน อืม อืมอร่อย อืม ฮะ หมดแล้วเหรอไม่เป็นไร ห่อใหม่ก็ได้ อืม เอ้าหมดอีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไรห่อใหม่ก็ได้ ดูการ์ตูนเบื่อละเล่นข้างนอกดีกว่า อืม อืม หมดอีกแล้วเหรอนี่มันก็ครบสามฟองแล้วนะ แต่และ กินของพี่สุไปก็ได้ อิ่มแร่เลยไม่รู้วันนี้จะกินข้าวได้อีกไหม
พี่เจเป็นไรอ่ะนั่งเหมือนภูเรือเลย
อืมกินเลยอ่ะ
อ๋อจริงสิพ่อซื้อเลยมาให้นะพี่ไปกินก่อนนะ
โอเค เฮ้ยลืมไปเรากินของพี่สุไปแล้วด้วยนะอือพี่สุจะว่าเราไหมเนี่ย
เฮ้ยเรือหายไปไหนหมดเนี่ยดีเจไปซ่อนดิเนี่ยแม่เอาไปซ่อนแล้วมันหายไปไหนหรอหมดล่ะพ่อซื้อมาให้ตั้งสามห่อนะ
เออเออเออคือผมกินของพี่สุหมดแล้วครับ
ทำไมดีเจทำอย่างนี้อ่ะ
โอ๊ย
ทำไมดีเจไม่แบ่งอ่ะ
โอ๊ ย
อย่างนี้ทำไมดีเจไม่แบ่งพี่เลย
โอ๊ยก็
ดีเจกินแต่คนเดียวอ่ะ
ก็ผมไม่รู้อะก็ผมอยากกินนี่นะ
เดี๋ยวทะเลาะอะไรกันเนี่ย
ดีเจกินเลยคนเดียวไม่แบ่งใครเลย
อ้าวกินเลยคนเดียวเหรอโอ้โห ดีเจ วันเดียวนี่กินหมดขนาดนี้เลยเหรอลูก
เออใช่ครับ เออไม่ใช่แค่นี้ครับพ่อผมเคยเออกินของพี่สุด้วย
โอ้โห ทำไมทำอย่างนี้ล่ะลูก ดูสิพุงอย่างกับงูเหลือมเลย เฮ้ยดีเจ ฟังพ่อนะลูก การที่เราจะกินอะไรเนี่ย เราต้องคิดถึงคนข้างหลังด้วย
ครับ
เผื่อไว้ให้คนข้างหลังด้วย แล้วพ่อก็ซื้อมาชัดเจนแล้วเนี่ยว่าให้แบ่งกัน ครั้งเนี้ยพ่อไม่ว่าอะไรก่อน แต่ถ้ามีครั้งต่อไปเนี่ย พ่อจะทำโทษให้อดขนมสักสองสัปดาห์นะเข้าใจไหม
ครับ
เออ อ่ะ ขอโทษพี่สุเขาด้วย
ขอโทษครับพี่สุ
ไม่เป็นไรถือพี่เลิกของอ้วนไปก็แล้วกัน
เฮ้ย อ่ะทุกคนครับ เวลากินอะไรเนี่ย อย่าลืมเหลือเผื่อไว้ให้คนอื่นบ้างนะครับ อย่ากินหมดคนเดียวด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีทีวีนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในช anel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับเฮ้ย